สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้เราจะทำให้ดูอร่อยอร่อยนี่เลยนะคะนอกจากเอ่ออะไรนะ เขาเรียกว่า
มะเขือพวง
เออมะเขือพวงนะคะนะทุกคน อ่าอันนี้เนี่ยยังไม่เคยทำให้พี่ๆได้รับชมเลยนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอร่อยอร่อยกินในยามเช้ากันนะคะ วัตถุดิบของเราจะมีพริกสดกระเทียม แล้วก็มีผักชีแล้วก็มีหมูสับนะคะเนาะเดี๋ยวอย่าแล่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตามมะเขือพวงเนี่ยให้ละเอียดกันก่อนนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ เวลาตามจะลำบากนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามาชอบกระดิ้นชอบกระโดดออกไปนะคะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้วค่ะ มาเลยเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะใส่พริกสดกับกระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราเจียวให้หอมหอมก่อนค่ะ ใส่หมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดหมูสับให้หอมหอมก่อนนะคะ หมูสับได้แล้วค่ะ ใส่ มะเขือพวงลงไปเลยนะคะ ค่ะให้เข้ากันเลยค่ะ ว้าวกลิ่นคือแบบหอมมากทุกคน กลิ่นหอมมากๆเลยสีสันคือสวยมากเลยนะคะ กลิ่นหอมหอมอ่ะ อันนี้นานาจะได้เรามาทำกินนะคะมะเขือพวงเนี่ยเราก็ไปเก็บในป่ากลับมาเนาะไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรก็เลย มาทำเมนูผัดดูค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตอบกันเลยนะคะ ว้าว ถ้าเราใส่ผักกะเพราอีกก็ได้นะคะ ใครจะใส่เครื่องปรุงเยอะกว่าที่น้องฝนทำก็ได้ค่ะ เช้านี้นำเสนอผัดมะเขือพวงอร่อยๆค่ะ ก็อย่าลืมไปทำตามกินดูได้นะคะ บอกเลยว่าเมนูนี้เนี่ยกินหอมแล้วก็แซ่บอีหลีแน่นอนนะคะ ลาไปด้วยบรรยากาศดีๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย